สวัสดีครับท่านผู้ชม winnit Channel วันนี้เรามา ตรวจงานกันที่โอพาสยี่สิบสาม แถวหน้าหมอพะเยา ครับห่างจากอุโมงค์แม่กาสักสามกิโลครับประมาณสามกิโล ครับ นี่คือ เห็นไกลๆอยู่ที่มีเสาไฟแรงสูงอยู่นั่นคือปากอุโมงค์แม่กาฝั่งเหนือนะครับ ชมวิวธรรมชาติสวยๆยามเช้าๆนะครับ เริ่มงานแรกกันที่โอเวอร์พาสยี่สิบสามเดี๋ยวเราจะ ไปต่อกันที่ลำปางเราอยู่แถวๆหน้ามอพะเยา นะครับก็พยายามเก็บวิว แล้วก็ธรรมชาติสวยๆครับรถไฟวิ่งด้านล่างเนี่ยนะครับท่านผู้ชม นะครับเรามา ให้ตำแหน่ง ของ สะพานทางข้าม หรือว่า overpass เราเรียกกัน overpass นี่แหละครับ ทางสาธารณะครับชาวบ้านก็ใช้ข้ามมาตรงมานี่แหละ รถไฟวิ่งด้านล่างเราก็ต้องยกสะพานขึ้น สูง ครับงานอยู่ตรงนี้นะครับ เอ สอง กำลังปรับแบบอยู่ ครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้คนทำคลิปนะครับ นี่ครับต้อง ข้ามมาฝั่งนี้นะครับชาวบ้านต้องใช้ถนน รถไฟวิ่ง ด้านล่างตัดถนนไปแล้วก็ต้องยกสะพานขึ้นยกระดับสะพานขึ้น ข้ามรถไฟ ครับวิวเช้าๆสวยๆนะครับ ได้คลิป สวยๆเช้าๆนี้นะครับโอเวอร์พาสยี่สิบสาม ห่างจากอุโมงค์แม่กาฝั่งเหนือประมาณสักสามกิโลครับวิวสวยๆ ที่เรามองเห็นอยู่นี่ก็คือมอพะเยา ครับ นี่นะครับมอพะเยา ครับเรายืนกันอยู่ตรง โอเวอร์พาสยี่สิบสามนี่นะครับ ก็เก็บภาพ ที่สวยนะครับ ให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ฝั่งนี้อุโมงค์แม่กานะครับปากอุโมงค์ เมฆสวยนะครับเมฆสวยแล้วก็วิวทิวทัศน์ เนี่ยครับประมาณนี้สวยงาม นะครับตอนเช้าๆพอมีโอกาสได้เก็บภาพก็เอาไปลงเป็นคลิปแล้วครับ ให้ เพื่อนๆได้ชมความสวยงามของ วิวธรรมชาติ ครับ เราอยู่กันที่โอภาสยี่สิบสาม รถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ตรงไปนี่ก็ไป สถานีมอพะเยาครับ ห่างไปอีกสัก ประมาณสามกิโลครับ งานเราก็อยู่ตรงนี้ ให้ ตำแหน่งนะครับให้ตำแหน่ง เป็นอะไรพายแคป ก็จะเทปูนเนี่ยครับวิวธรรมชาติ สวยๆนะครับสวยๆ ก็ เก็บมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไป ลำปางกันต่อนะครับเราไปตรงสถานีอำเภองาวครับ ไปตรงสถานีอำเภองาว ครับ ก็เดี๋ยวไปเจอเจอกันที่อำเภองาวนะครับเช้านี้ก็ อัพคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้ชมวิวที่สวย ครับ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับฝากช่วยติดตามช่องเล็กๆนะครับ ช่อง winnit Channel นะครับภูมิใจเสนอรถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เสนอกันทุกวันครับไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับไปเจอกันที่ ลำปางนะครับอำเภองาวสถานี อำเภองาว ครับตามมานะครับท่านผู้ชม ตามมาครับ สวัสดีครับ winnit Channel เช้าวันอาทิตย์ สบายสบายร้อนหน่อยนะครับวันนี้ เรามาอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสามสี่เบอร์สิบนะครับ ปรับปากแบบนะครับ ใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะไป ต่อกันที่สถานีอำเภองาวนะครับที่มาจากพะเยา ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวอำเภอโรมที่ สถานีอำเภองาว เราไปเช็คหมุดกันนะครับ แปดนาฬิกาห้าสิบหก นาที นี่ครับ อา บี หนึ่งสามสี่หลังเทศบาลหลังอบต.บ้านร้อง อำเภองาวลำปาง เงียบๆนะครับ เสาขึ้นเยอะแล้วนะครับ ห้าต้น เป็นไปสิบสิบต้นละนะครับเบอร์สิบ เอามาให้ปากแบบเบอร์สิบนะครับ คนงานก็ไปผูกเหล็กต่อไปนะครับ ไปฝั่งโน้นละข้ามไปหนึ่งสามสามละนะครับไปคึกคักอยู่ฝั่งโน้นละ ฝั่งนี้ก็มาเก็บงานเท หัวเสานะครับ เนี่ยครับก็มีหล่อเสาบ้างที่เหลือก็เป็นหัวเสา นะครับก็ สิบห้าต้น สามสี่เดือนนะครับประมาณสี่เดือน มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาห้าเดือน เรามาเริ่มกันตั้งแต่มีนาแหละครับ มกราเราก็เข้ามาเปิดหน้างาน กุมภามีนา ครับ ใจกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตาม ช่อง winnit Channel คลิป การสร้างทางรถไฟ สายใหม่นะครับเด่นชัยเชียงรายเชียงของ เงียบๆนะครับรู้สึกว่าไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ นะครับข้ามฝั่งไป อาร์ บี หนึ่งสามสามหมดแล้วนะครับ อาร์ บี หนึ่งสามสามกำลังเปิด หน้าดินเปิดหน้างานขุด ขุดหลุมกันนะครับ ก็จะไปลง ไปลงเหล็กผูกเหล็กกันอยู่ฝั่งนู้นคึกคักนะครับ อาร์ บี หนึ่งสามสาม สามสี่ก็มาเก็บงาน นะครับเทหัวเสาเทต้นเสาบ้าง ครับเหลือ step สาม step สี่ มาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วไปเจอกันที่ สถานีอำเภองาวนะครับ อ่า overpass สิบแปด ครับท่านผู้ชม ไปก่อนนะครับ รักษาสุขภาพ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สี่จุดนะครับแป๊บเดียว ร้อนละครับ เป็นนาฬิกา สองนาทีเนี่ยครับ แหล่งซอยแนวซอยแนวนี่ เสาเสาต้นไม่สูงนะครับเสาต่ำ จึงใช้ซอยแนว ให้ไว้ละสี่จุดนะครับเรามาเช็ค เนี่ยครับ เขาก็ต้อง เจาะเป็นช่องแนวรถไฟไปครับ แล้วก็ใช้คอนกรีตช็อตไป ครับ บ่อนี้ เป็นแนวตรงไปเนี่ยนะครับไป สามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่ศูนย์ข้ามพหลโยธินนะครับ ผ่านแล้วนะครับก็ไป เจอกันคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม เก็บภาพ วิวสวยๆนะครับนี่นะครับเราเจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับ นิช Channel ช่องรถไฟไทย ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ winnit Channel วันนี้ เราอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งสี่สี่ อำเภองาวลำปางนะครับเรามาปรับ casing กันนะครับ ก็พยายาม เสนอคลิปให้มันกระชับฉับไว คำบรรยาย ต้องกระชับหน่อยนะครับเนี่ยเรามา ปรับแบบ ปรับเข็มนะครับเขาเรียกปรับ casing ตรงนี้เป็น ใช้เข็มเจาะ นะครับใช้เข็มเจาะ ต้นถัดไปก็เป็นเข็มตอกครับเป็นซอยแนวเข็มตอก จุดนี้เป็นจุดข้ามพหลโยธินจุดที่ที่สองนะครับ จุดที่สอง เนี่ยแหละครับข้ามถนนเส้นหลักของ สายเอเชีย เสา สามสิบสองต้นนะครับ เนี่ยจุด ที่สองของการ ทำรถไฟข้าม พหลโยธินจุดแรกถอยไปอีกสักสองกิโล นะครับเป็น อาร์ บี หนึ่งสี่ศูนย์นะครับตรงนั้นก็เป็นจุด ข้ามจุดแรกของ รถไฟสาย สายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับจุดแรกอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสี่ศูนย์นะครับย้อนไปอีกสองกิโลนะครับ นี่เป็นจุดข้ามจุดที่สอง อาร์ บี หนึ่งสี่สี่ เสาสามสิบสองต้น ครับ ก็ต้องทำกันหลายปีนะครับก็จะข้ามฝั่งกันมา ครับเราอยู่นี่กันสองปีละนะครับได้เสาสิบเก้าต้นฝั่งโน้นนะครับท่านผู้ชม สองปีนะครับ เนี่ยได้เสา สิบเก้าต้น ครับเพราะว่าหน้าฝนเราก็เข้าไปทำไม่ได้ครับ เจาะเสร็จแล้วนะครับก็ลงเหล็ก เนี่ยครับ เจาะเสร็จแล้วก็ลงเหล็ก เทเข็มครับ ใช้เวลานานนะครับเข็มแต่ละต้นก็ ยี่สิบเมตรนะครับ นี่ครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ winnit Channel เสนอคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันทุกวันครับ อัปเดตการสร้างทางรถไฟสายใหม่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ เรา ดูกันตั้งแต่ แยกแม่ตำ อำเภอเมืองพะเยา ยาวไปจนถึงอำเภองาวลำปางครับสองจังหวัดด้วยกันที่เรามา คอยเช็คงานคอยเก็บงาน ครับ สี่พันห้าร้อย Subscribe ขอบพระคุณกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเพื่อนๆพี่ๆพี่ป้าน้าอาครับเป็น ญาติญาติกันนี่แหละนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันชม ครับผัดกันแชร์ช่วยกันแชร์ผัดกัน คอมเมนต์ช่วยกันคอมเมนต์เพื่อ เพิ่ม ยอดไลค์ยอดแชร์นะครับยอดวิวในการชมคลิปให้เพิ่ม ให้ ยอดเยอะๆนะครับ สร้างปฏิสัมพันธ์นะครับ ให้มีเพื่อนได้เพิ่มมากขึ้น นกไม่มีขนคนไม่มีพวก ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้นะครับเราต้อง พยายามไป ทักทายเพื่อนๆสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับแอดมินเริ่มมาจากศูนย์ครับเริ่มมาจากศูนย์ทำคลิปมา ปีกว่าแล้วนะครับก็ พอจะ รู้ บ้างนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับการ มีเพื่อนแล้วก็ไป คอมเมนต์เพื่อน นะครับก็เป็นการเขาเรียกอะไร สร้างปฏิสัมพันธ์ นะครับให้ความเป็นเพื่อนสนิทกันขึ้นนะครับก็เหมือนคลิปเรียวเหมือน TikTok ทั่วไป ก็ช่วยช่วยกัน ช่วยกันลุ้นช่วยช่วยกันดูช่วยช่วยกันแชร์ ครับเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วครับก็เราก็สู้กันต่อไป นะครับช่องเราต้องเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไงนานนะครับท่านผู้ชม ครับเนี่ยเจาะเจาะลงมาขึ้นมาแล้ว เนี่ยครับแล้วก็จะเอาเหล็กลงไปนะครับ เรามาปรับเพื่อให้มันตรงครับเจาะแนวตรงลงไปนะครับ ใช้เป็นเข็มหล่อนะครับ เอาเหล็กลงไปแล้วก็จะมีตัวเจาะตัวปั่น ครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมพามาชม เจาะเข็มนะครับเจาะเข็ม อาร์ บี หนึ่ง สี่ สี่ ครับอำเภองาวลำปาง ช่วงนี้อยู่ช่วงกม แปดหนึ่งศูนย์นะครับ เส้นทาง พหลโยธินมุ่งสู่เมืองพะเยามุ่งสู่เชียงรายเชียงของนี่แหละครับใช้เส้นหลักเส้นนี้ อีกนานนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามตอนต่อไปดีกว่าครับวันนี้ก็พามาชมการเจาะเข็มนะครับ เป็น ความรู้นะครับ เป็นประสบการณ์ ในการเข้ามาชมช่อง winnit Channel นะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับไปก่อนนะครับพยายามรักษาสุขภาพนะครับอีกวันสองวันพายุเข้ามาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเราจะทำงานก็ลำบากไปก่อนนะครับโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ